นะครับเด็กชายเทพจุติ anumotami นะครับลูกชายนะครับได้เป็นผู้ได้กราบเรียนเสนอนะครับซึ่งเป็นมาตรการที่สำคัญในการที่จะให้เกิดการระดมความคิดเห็นและรับฟังเสียงประชาชนนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับขอเชิญน้องเทพจุติครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้นะครับผมจะมาอ่านหน้าสุดท้ายนะครับ ในหน้าสุดท้ายนี้ กระผมขอเสนอให้ใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ร่วมกับรัฐบาล ในการระดมความคิดเห็นในข้อเสนอ การแก้ไขปัญหาของชาติ และมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านเวทีรับฟังความคิดเห็นที่มีความหลากหลาย และผ่านระบบออนไลน์เป็นแพลตฟอร์มของรัฐบาล และนำเสนอผ่านสื่อโดยการบันทึกเทป และนำข้อเสนอที่สร้างสรรค์ ซึ่งผ่านการคัดกรองในข้อเสนอที่ดีมาเผยแพร่ให้เกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ใหม่ และให้รางวัลเกียรติยศแก่ข้อเสนอในมาตรการที่จะนำมาต่อยอดให้เป็นนโยบายและมาตรการของรัฐบาล ภายใต้ความร่วมมือของคนไทยทั้งชาติ ซึ่งจะเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ของรัฐบาลในการระดมสมองของคนไทยให้เป็นที่ประจักษ์ด้วยเชื่อมั่นว่าคนไทยเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก โดยกำหนดให้มีคณะทำงานชุดพิเศษขึ้นมาหนึ่งคณะ ชื่อว่าคณะทำงานภูมิปัญญาไทยไร้ขีดจำกัด มีบทบาทและอำนาจหน้าที่ในการจัดเวที รับฟังความเห็นข้อเสนอแนะอย่างกว้างขวางหลากหลาย และรวบรวมกลั่นกรองให้เป็นวิชั่นไทยไอเดียอัจฉริยะ รวบรวมนำมาจัดระบบเป็นหมวด จัดระบบหมวดหมู่เป็นคลังปัญญาของชาติ ซึ่งจะนำไปสู่ปรากฏการณ์รวมใจไทยสามัคคีร่วมกันทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างอัตโนมัติ ทุกความเห็นที่สร้างสรรค์ของคนไทยจะไม่ไร้ค่าอีกต่อไปแล้ว อย่าปล่อยให้ความคิดเห็นของคนไทยนำมาใช้เพื่อทิ่มแทงกัน จนบั่นทอนความรักสามัคคีของคนในชาติ ด้วยการปฏิวัติความคิดของคนไทยให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน ความคิดเห็นของคนไทยจะกลายเป็นก้าวใหม่ไทยแลนด์แดนอัจฉริยะ นโยบายและมาตรการต่างๆจะเกิดเบ่งบานจากมันสมองของคนไทย ไม่ใช่ให้แค่คนที่มีตำแหน่งทางการเมือง คนที่มีตำแหน่งในราชการ หรือนักวิชาการที่อยู่ในสถาบันต่างๆ หรือสื่อมวลชนที่เปลี่ยนแปลงไป ต่างก็มีบทบาทมากมายในการนำเสนอ และทำหน้าที่ control และครอบงำความคิดของคนไทยแบบในอดีตที่ผ่านมา ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะได้มีเวทีแสดงความสามารถอันยิ่งใหญ่ ให้เป็นที่ประจักษ์เสียที ขึ้นอยู่ที่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจตามที่สมควร
นี่จะขอพับภาคภาษาอังกฤษด้วยขอให้น้องเบสได้นำเสนอเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งถ้ามีคำผิดคำไหนนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ So I would like to present this to the government about the how to fix the crisis nation and economy.
By listening to the ambition of people in the platform online from the government to become the new a new gener- a new generation, a new learning society, rewarding a learner, rewarding a learner and build on the politics and government under the cooperation of the whole Thai people to become make Thai people to become the best people in the world. A special group called called the Unlimited Thai Wisdom Working Group will have the will have the duties to make organize, listen to the ambition of Thai people in the widely way, and make everything to be the Thai vision, intelligence idea, make everything to be the nation tourism. And then we become the unit in Thai unity together to do the good deed, pay back to the land. Don't uh, every every ambition of Thai people will not to be useless anymore. Don't let don't let ambition of Thai people useless until the Thailand have downfall by Revolution Thailand. Revolution is ambition of Thailand. Every ambition of people in Thailand would have to make make this thing a new step, new Thailand, intelligence land. Every politic of the government would be uprising from the Thailand people, not the person or the people who hold the politic position, not the person who who are in the government, not the social media or twenty-four dot seven who control Thai people like the past. It's time for Thai people. It's time for Thai people to show the great talent. But it's up to the Prime Minister will make the discussion as he sees fit.